สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 681 นะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย คนที่มีเปลวเพลิงอยู่รอบร่างกายนั่นคือคนจากเผ่าหงเหยียนผู้ที่มีนามว่าจือจู่หวง เขาเป็นหนึ่งใน10สุดยอดศิษย์หลักแห่งเผ่าหงเหยียน เขาเกิดมาพร้อมกับเปลวเพลิงที่ทรงพลัง พรสวรรค์ของเขานับว่าอัศจรรย์ยิ่ง ส่วนคนที่เหลือก็คือ กูจือหลิง จิวเจีย เคอเมิง ตู้เย่หยู มีความเป็นไปได้สูงที่ดอกไม้หยินหยางแปดตาและต้นเซียนจูจะอยู่ในพื้นที่เต๋าเซียนฟูนั้น เราต้องรอให้คนพวกนั้นทำลายม่านแห่งเต๋าให้ได้ซะก่อนแล้วเราค่อยตามพวกเขาไปข้างในพื้นที่เต๋าเซียนฟูนั้น ได้ ด้วยเพราะพวกเราเข้ามาข้างในได้แล้ว พวกเราจึงควรตกลงกัน ผู้อื่นเชิญเข้าไปด้านในก่อน และพวกเราจะตามเข้าไปทีหลัง หลังจากที่ผนึกทางเข้าเรียบร้อยแล้ว เฮ้อไอ้แก่พวกนั้นระวังตัวไม่น้อยเลย ไอ้พวกเฒ่าเจ้าเล่ห์เอ้ย พวกเจ้านี่คิดจะทำอะไรกันน่า นี่คือพื้นที่เต๋าเซียนฟูไร้ผู้ปกครอง พวกเจ้าคิดจะไม่ให้คนอื่นเข้าไปอย่างนั้นเหรอ หากว่าเจ้าไม่พอใจก็มาสู้กัน นั่นพวกเขากำลังผนึกม่านแห่งเต๋าเพื่อปิดทางเข้าอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วละ ถ้าอย่างนั้นพวกเราลุยกันเถอะ ระเบิดกวาดนภา นี่มันอะไรกัน ฮ่าเป็นเพียงอมตะพิภพกับกล้าท้าทายพวกเราอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะฉินหนานอย่างนั้นเหรอ ทำไมเขาถึงได้มาอยู่ที่นี่กันล่ะ เขาคือฉินหนานอย่างนั้นเหรอ อมตะที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งถูกทำลายรากฐานไปแล้วงั้นเหรอ จอมยุทธฉินหนานช่างบังเอิญเสียจริงนะ พวกเรายังไม่ได้ชำระหนี้แค้นระหว่างกันเลย ฮ่าฮ่าฉินหนานหนี้แค้นของเจ้าดูเหมือนว่าจะมีเยอะเลย ถ้าอย่างนั้นมาชำระกันเถอะ อมตะสวรรค์ย่อมไม่อาจรับมือกับผู้ปกครองไร้เทียมทานได้ แม้ข้าจะใช้ทุกวิชายุทธแสวงหาเต๋าและวิถีกระบี่สะเทือนสวรรค์ แต่ข้าก็คงจะไม่อาจต้านทานการจู่โจมของพวกเขาเหล่านี้ได้ ก็คงจำเป็นต้องใช้เจตจำนงแห่งจักรพรรดิเก้าสวรรค์ละนะ บัดซบเจตจำนงแห่งจักรพรรดิเก้าสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ไม่คิดเลยว่าจักรพรรดิชางเซียวจะมอบมันให้แก่ฉินหนานนะ เรารีบหนีกันเถอะ เหล่าราชันอมตะทั้งหลายข้ากับราชันอมตะเกียงเกียจะไล่ตามชินหนานไป พวกเจ้าอยู่ที่นี่คอยผนึกม่านแห่งเตาเอาไว้ก็แล้วกัน พวกเราขอไปกับท่านด้วย เด็กหนุ่มผู้นี้อาจจะมีเจตจำนงแห่งจักรพรรดิอยู่อีกก็เป็นได้ พวกเราไม่ควรประมาท เราเพียงเหลือไว้เพียงแค่สองคนคอยคุ้มกันทางนี้ก็พอแล้วละ เจ้าหมอนี่ฉลาดเสียจริง ดูเหมือนว่าจะหลอกเขาไม่ได้เลย ณ โลกใบที่9แห่งเจดีย์อมตะหมื่นชั้น ท่านอูชิวข้ามีบางอย่างต้องรายงานขอรับ ใต้เท้าดูเหมือนว่าสถานที่ซึ่งชินหนานกำลังค้นหาดอกยินหยางแปดตาและต้นเซียนจูแท้จริงกลับเป็นพื้นที่เต๋าเซียนฟูไร้ผู้ปกครองขอรับ อะไรนะ บัดซบเจ้าเด็กเวรนั่นโชคดียิ่งนัก ยังไม่ใช่แค่นั้นนะขอรับเราได้ข่าวมาจากดินแดนตะวันออกว่าซากปรักหักพังโบราณในดินแดนตะวันออกก็เริ่มมีความผิดปกติด้วยแล้วเช่นกัน ส่งคนไปสืบข่าวมาโดยด่วนณพื้นที่เตาเซียนฟูไร้ผู้ปกครองอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ดินแดนตะวันออก น้อยเจ้าพวกนั้นคิดจะตามเราไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย ปาเหยาเจ้ายังจะปิดบังอะไรอยู่อีกไหมข้าเหลือเจตจำนงแห่งจักรพรรดิเพียงอีกสายเดียวเท่านั้นหากเราใช้มันยามนี้ย่อมไร้ไพ่ตายที่จะต่อกรกับพวกเขาได้อีกนะ เอาละถ้าอย่างนั้น ปีกแห่งพยัคฆ์สวรรค์สายลม